ว่าพี่คิดมา จุดหมายสักใจ ก็คงพอ จะมาเมื่อไร จะได้รอ ช่วยบอกเถิดน้อง พี่ เอ๋ย ขอบพระคุณลงมาค่ะและนี่คือเพลงรอปีที่บ้านนาค่ะซึ่งเป็นผลงานเพลงแรกนะคะที่ยิ่งรองบนคอนเสิร์ตศรีวิชัยโชว์เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะและกลับมาวันนี้พี่เอกต้องการให้ยิ่งรองซ้ำเพลงเดิมในวันนั้นเพื่อปิดตำนานศรีวิชัยโชว์ค่ะผลงานเพลงตีซ่องนะคะยิ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงจำเพลงนี้ได้อยู่ในชุดรองแกพี่เอกชัยค่ะอยู่ในชุดมาไม่กัดชื่อเพลงว่าคอยผีที่หาดใหญ่ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะ แล้วพี่เห็นว่าดีลบมา ให้น้องมาท่า ที่ธานีหาดใหญ่ ยืนคอยแลพี่ ชาติมันค้างหัวใจ เห็นบอกว่ามารถไฟ แล้วใส่แค่ไม่เห็นมา ยืนหน้าเสียท่าให้เพลียหัวใจ ไม่รู้ต่อใด แล้วอีได้ เห็นหน้า รถไฟหลายคันที่แล่นผ่านไปมา แต่ว่าไม่เห็นพี่ยาไม่รู้ว่ามา คันไหน อ่อนแรงหมดแรงรันทด คอยจนรถไฟหมดอยู่ที่ชุมทางหาดใหญ่ ลอกน้องให้ท้า ไม่มาพบกันใน โยทำที่เกลือไอไร รอไปก็เสียเวลา ลำบากเวอไม่ได้เผลอกับพี่แล้วแล น้ำตาน้องไหลแช่และลงเต็มใบหน้า อ่อนล ถึงบ้านแถมยังโดนแม่ด่า ไม่ยอมกินข้าวปลา เข้าห้องนอนร้อง ทั้งคืน ยืนคอแข็งหมดแรงรันทด คอยจนรถไฟหมดอยู่ที่ชุมทางหาดใหญ่ โลกน้องให้คลา ไม่มาพบกันทางใหม่ โยทำที่เกลือไอไร รอไปก็เสียเวลา ลำบากเวอร์ไม่ได้เปลอกับพี่แล้วแน่ น้ำตาน้องไหลแช่ และลง